ทางกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้เปิดเผยนะคะว่าเตรียมที่จะเสนอไปยังสถาบันการเรียนการสอนต่างๆนะคะไปบรรจุวิชาจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อทำออกมาเป็นบัญชีครัวเรือนโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ส่วนใหญ่ค่ะเป็นกลุ่มเกษตรกรเพราะว่าถ้าทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันจะไปสะท้อนถึงบัญชีต้นทุนที่แท้จริงเป็นประโยชน์อย่างสูงเลยแต่ว่าในรายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ครบรอบ 70 ปี พร้อมมอบโล่รางวัลและประกาศเกียรติคุณบุคลากรดีเด่นประจำปี 2564 รางวัลผลงานนวัตกรรมดีเด่นและรางวัลการประกวดออกแบบตราสัญลักษณ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ด้านนายอัมพันธ์ เวรุตันติ อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ระบุว่าเตรียมประสานสพฐ.ให้โรงเรียนบรรจุวิชาทำบัญชีรับจ่ายในครัวเรือนเป็นหลักสูตรเพื่อให้นักเรียนช่วยผู้ปกครองซึ่งส่วนใหญ่สูงวัยและมีอาชีพเกษตรกรจำเป็นต้องทำบัญชีต้นทุนซึ่งปัจจุบันทางกรมมีแอปพลิเคชันช่วยให้ทำเองได้ง่ายขึ้น